เป็นภาพศาลเก่าเขาบอกว่าพัวพันกับน้ำในอดีตแสดงว่าต้องมีกรรมติดพันกับน้ำมา
โอ้ถ้าไม่มีนะมึงเทปแรกและเทปสุดท้ายเลยนะปิดเพจแน่มึง เหมือนเอามันมาเสี่ยงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
คิดว่าใช่เพราะเป็นศาลไม้แต่นี่เขาน่าจะทำใหม่ แต่เราจะอยากเดินเข้าไปอีกอ่ะนิดนึง
อืม รู้สึกไม่อยากไปอ่ะ
งั้นอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเองจะได้ดูว่ามีเปล่า
ไม่อยากไป
งั้นใครอยู่เป็นเพื่อนอยู่คน
ไม่อยากไปแบบจริงๆอ่ะไม่รู้นิวไม่โอเค
แล้วพอเผาเสร็จกระดูกไว้ไหนอ่ะ
ลอยอังคาร
หมดเลยเหรอ
หมดเลย แล้วเราก็พูดกับเขา ว่าแบบ เหมือนแบบขอโทษที่ดูแลเขาได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะคุณกิตติสวัสดีค่ะสวัสดีสามกล้องดีโฟก
ปกติโคงงเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนอะไรวะสวัสดีครับ
คือคนอื่นอ่ะเขาถ่ายรายการในรถเขาขับไปเขาคุยไปแต่เราไม่ทำเพราะว่าอะไรกูเมารถ นี่เดี๋ยวคนงงว่ามาทำอะไรนี่นิวนะคะนิวปฏิตาและ
ครับโฟกนะครับโฟล์คผ่าดวงครับผม
มากับโฟล์คผ่าดวง
ครับผม
ต้องมาทำอะไรอ่ะ
มาโฟล์คผ่าดวงต้องมาตะเวนกินฮะ
ใช่
อะไรอ่ะเป็นอะไรกัน
วันนี้คุณจิตดีไม่ค่อยดีนะ
ครับ ไม่ค่อยปกตินะตอนนี้
ไม่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่มาเจอกับโฟกในวันนี้เพราะว่าเราเชื่อในเรื่องของกรรมลิขิตและความไม่บังเอิญของชีวิตมันคงถึงเวลาที่เราจะต้องทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสากลโลกแล้ว
ครับ ใช่เพราะมนุษย์เรามันจะมีทั้งบุญและกรรมอย่างเช่นเรามีกรรมช่วงนี้เราต้องมาเจอกัน
เรามีกรรมและเรามีหนี้เราเลยต้องมาเจอกันเพราะว่า
ใช่ไหม เรามีกรรม เอาใช่ เราไม่มีตังค์
เราจะมาทำรายการเกี่ยวกับการมูเตลู
เอ้ย
นิวเป็นคนหนึ่งที่ชอบมูเตลูมากแล้วพอดีโฟเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนื่องจากนางมีจิตสัมผัสเราเลยชวนกันว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรด้วยกันดีไหมเกี่ยวกับเรื่องแบบความเชื่อในด้านต่างๆของนิวกับสิ่งที่โฟกอาจจะเห็นแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเชื่อโฟกนะเพราะว่านี่คือ
อ่า
sense ของโฟกที่เห็นอะไรเงี้ยดูแล้วจำเป็นต้องมีสติและพิจารณาเอาเพราะว่าเราสองคนไม่มีสติโอเคปะ
ใช่แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ
ความสามารถของเธอ skill ของเธอที่ไม่เหมือนคนอื่นคือเธอเห็นอะไรที่นอกเหนือจากที่คนทั่วไปเห็นปะเช่นแบบ
ต้องบอกก่อนว่า
วิญญาณ
เป็นอย่างเงี้ยมาเกือบ20 ปีแล้วก็จะสื่อสารกับวิญญาณดีกว่าหลักๆตอนเนี้ย
มันเริ่มมาจากอะไรโฟก
มันเริ่มมาจากเคยตาย
เดี๋ยวหมายถึงมึงเคยตาย
คือแต่ละคน จริงจริงจริงแต่ละคนคือมีแต่คนที่มีเซนส์
คือเกิดมาแล้วตายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณอายุเด็กๆก็จะเหมือนแบบหลับแล้ววิญญาณออกจากร่างไปแล้วก็คือเหมือนมีแต่ละคนทักว่าหมดอายุขัยไปแล้วแต่อยู่ต่อได้โดยมีญาณของพระศิวะมาคุ้มต่อก็เหมือนเป็น
อ๋อ โฟกอะนะ
ใช่ใช่เหมือนเป็นร่างเป็นภาชนะให้เขาแล้วก็อยู่ต่อได้อย่างเงี้ยอยู่แต่ต้องแลกกับการที่มาทางเนี้ยช่วยคนบำเพ็ญบารมีช่วยคนดูดวงในเรื่องของศาสตร์ทางนี้ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยยังจำภาพตอนที่ออกจากร่างไว้ได้
แกเป็น ดวงวิญญาณที่มองเห็นตัวเองนอน
มันเหมือนฝันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหมือนฝันคือหลับไปแล้วแม่งเหมือนออกจากร่างไปแล้วไปยืนตรงคูน้ำซึ่งแม่งมันเป็นคูน้ำแคบมากแคบชนิดที่ว่าอิฐบล็อกเดียวอะข้ามก็ผ่านแล้วแต่มันเป็นคูน้ำที่ยาวสุดลูกหูตาทั้งซ้ายทั้งขวาคือมองไม่เห็นเลยคือแค่ก้าวก็ข้ามแล้วอะแต่ฝั่งตรงข้ามคือมืดหมดเลยนะมองไม่เห็น
อืม อืม อืม
แต่ความรู้สึกพอไปยืนตรงคูน้ำอะจากที่มันเล็กมากๆเล็กประมาณนี้จริงๆนะไม่ได้แบบว่าโอ้โหก้าวเดินธรรมดายังข้ามได้เลยแต่ว่าพอเราไปยืนตรงปลายคูน้ำเนี่ยขาก่อนจะก้าวมารู้สึกวิววิวเหมือนเรายืนอยู่บนตึก100
อืม อืม
ชั้นแล้วมองลงมาประหนึ่งว่าข้ามไปแล้วไปเลยอะง่ายๆมันเหมือนเส้นเขตแดนระหว่างโลกความเป็นจริง
อืม มึงช่วยรีบๆเร็ว
กับปรภพอะไรอย่างเงี้ย
จะข้ามอิฐก้อนนั่นแหละ
นะแล้วก็ข้ามไปแล้วก็ไม่ได้ข้ามสุดท้ายมีคนดึงกลับมาก็คือเนี่ยแหละดึงกลับมาให้อยู่ต่อแล้วก็ต้องไป
อ๋อแล้วเธอเริ่มมาเข้าสู่การช่วยเหลือผู้คนในเวเนี้ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
16 17ที่เริ่มแล้วก็เริ่มช่วยคนจากหลักสิบคนเป็นหลักร้อยเป็นหลักพันเป็นมาเรื่อย
ง่ายๆสั้นๆก็คือด้วย skill ที่
ๆอืม
โฟกมีเนี่ยซึ่งโฟกสามารถที่จะติดต่อสื่อสาร contact อะไรได้ซึ่งยังไม่ได้สะดวกที่จะ contact แล้วก็ไม่ต้องติดต่อมา
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องไปทางมันเลยค่ะก็คือ
<laughs>
โฟกก็จะใช้จิต
อ่า
ดีๆของโฟกเนี่ยเป็นจิต PS ที่จะกำหนดในแต่ละเทปของรายการเราว่าเทปนี้เราจะไปที่ไหนเอาจริงๆทุกคนเรา no plan แบบจริงๆนะที่มาวันนี้จุดเริ่มต้นของวันนี้อาจจะมี plan นิดนึงเพราะว่าเราอยากมาไหว้ครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของโฟก
ใช่
ก่อนที่เราจะใช้จิต PS ในการนำทางว่า
ใช่
วันนี้เราควรจะไปที่ไหนหรือวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเราไม่สามารถที่จะทำสคริปต์ได้ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเดินทางพร้อมไปกับพวกเรานะคะอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเจออะไรแล้วเราก็จะเป็นเจ้าหนูจำไม่ที่สงสัยเนี่ยแหละที่แบบเฮ้ยโฟกอันนี้คืออะไรหรอโฟกอันนี้คืออะไรเพราะเราไม่รู้จริงๆ
ดูได้จากแค่เปิดตัวถามซะโคตรเยอะเลยอะ
เอาก็เพราะฉันไม่รู้
โอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
แกอาจจะเห็นทุกอย่างแต่ฉันเห็นถังขยะสีน้ำเงิน
อยากเห็นปะล่ะ
เห็นต้นไม้แกฉันไม่สะดวก
<laughs>
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราไปที่ไหนก่อนไปหาครูบาอาจารย์ของโฟก
เราก็จะเริ่มจากศาลพระศิวะละกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ครูบาอาจารย์กันนะคะ ใจไปไหว้ครูบาอาจารย์เปิดดวงเปิดทางให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาที่เธอต้องใช้สมาธิเพื่อให้จิตเธอทำงาน
นะ คือเมื่อกี้ เขาบอกว่าพัวพันกับน้ำในอดีตแสดงว่าต้องมีกรรมติดพันกับน้ำมาอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นต้องเป็นเรื่องราวแล้ว
เราอะนะ
ใช่
แต่ฉันชอบดำน้ำเกี่ยว
ไม่มันก็เป็นไปได้แต่มีอะไรที่พัวพันกับน้ำอาจจะเป็นอดีตชาติอันนี้คือคิดก่อนนะยังไม่ได้สื่อมากกว่านี้คือที่ท่านพูดมาประมาณนี้ว่าพัวพันกับน้ำเป็นศาลข้างน้ำเป็นศาลข้างน้ำใช่เป็นศาลติดน้ำแต่ที่ไหนไม่รู้ไหน
ฉันควรเงียบเพื่อให้แก นี่คือเพิ่งแวบขึ้นมา แล้วลักษณะเป็นยังไงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปที่ไหน
ก็เดี๋ยวต้องตามพลังตาม สื่อไปว่าตรงไหน
หมายถึงว่าขับไปเรื่อยๆหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ตามสื่อไปเรื่อยๆแต่เขาบอกเป็นศาลที่อยู่ข้างน้ำเราจะไปตามหากัน
ก็เป็นศาลข้างน้ำแล้วกาญจนบุรีอย่างเงี้ย
ไม่เราจะสื่อที่บริเวณที่ในรัศมีไม่ไกลมากเท่าไหร่
แปลว่าเราจะไปตอนนี้โดยที่เราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
ใช่ เราตามไปนี่คือจิต PS จิต PS ของเรา
แล้วเธอเห็นอะไรในมโนหัวเธอไหม
เป็นภาพศาลเก่าที่เป็นเหมือนมีเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นรุกขเทวดาที่สถิตอยู่ตรงนั้นที่เขาเหมือนรอเราอยู่ที่จะให้พรที่จะให้เราไปขอและเขาจะให้เหมือนเราพันกับตรงนั้นมา
มันอาจจะเป็นที่ที่ฉันเคยไปด้วยก็ได้ปะ
สักชาติ เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่านี่บอกตรงว่าไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้จักเหมือนกัน
ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นถ้างั้นให้จิตเธอนำไปเลยปะ
ใช่อ่ะ
ก่อนจิตเธอนำเธอบอกทางเขาด้วยไม่งั้นเธอต้องไปขับเองแล้วนะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราตามไป
แกเห็นอะไรวะเวลาที่แบบจะนึกแวบว่าใครควรจะไปที่ไหน
เห็นภาพเนี่ยต่อจากดวงจิตเขาแล้วก็สื่อเป็นภาพแล้วก็มองจากพลังที่เขาสื่อว่าเขาเชื่อมกับตรงเนี่ยมันอยู่ทิศไหนไปทิศไหน
อ๋อ เธอต้องเจาะเข้ามาในจิตฉันบอกว่าฉันกำลังคิดอะไร
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่คือถ้าฉันคิดร้ายเธอก็จะรู้
รู้
คิดร้ายกับมึงมึงก็รู้
ก็ไม่เห็นเคยคิดดีอยู่แล้ว
กูว่าไม่ต้องไปแล้ว สมมติถ้าฉันแบบอยากไปที่นี่แล้วฉันคิดในใจจะไปที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วแกจะนึกถึงที่ที่ฉันคิดปะ
เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดเพราะเราสื่อตามจิตเขาว่าใครที่สื่อเขาด้วยเทวดาที่มาบอกอย่าลืมนะว่าบางทีมันมีเจ้ากรรมนายเวรมีผีมาขวางด้วยก็ทำให้เขวได้เหมือนกัน
นี่เช็คแล้วเนาะไม่ได้มีใครมาขวาง
เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปตรงน้ำได้ก็จะมีที่วัด
ไม่ตอบ
คิดว่าเป็นวัดนี้แต่ว่าไม่ใช่ในวัดแน่ๆเพราะบริเวณวัดเนี่ยบอกตรงว่าไม่ได้มานานมากแล้วเพราะว่าติดน้ำแต่ไม่รู้ว่าริมน้ำมีศาลอะไรหรือเปล่าจำไม่ได้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงบอกก่อนเลยว่าไม่รู้จริงๆรายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับต่างจังหวัดที่สุดกรุงเทพไม่เหมาะแล้วก็ทราย เพราะมันจะต้องเข้าป่าเข้าอะไรที่มันเป็นจริงไงจากนั้นมันจะสนุกมากเลยมันจะเหมือนแบบมันจะสื่อง่ายเพราะว่าคนน้อยสองคือซ้ายนี่ซ้ายนี่เพราะว่าจิตเขานิ่งแล้วก็เหมือนแบบว่าพลังงานมวลพลังงานเป็นกลุ่มใหญ่เวลาต่างจังหวัดแต่พอกรุงเทพมันแย่งกันมันเหมือนสัญญาณ Wi-Fi อะจิตPS เหมือนสัญญาณ Wi-Fi ฮะสัญญาณมือถือเงี้ย
อืม
แย่งกันแล้วจะตีกันมั่วเลย
อืม
แล้วจากซ้ายจะมีป้ายวัด
วัดอะไร
วัดนี่แหละวัดไก่เตี้ยนี่ไงแต่คิดว่าไม่อยู่ในวัดนี้แน่
วัดไก่เตี้ยเราเคยเลี้ยงหมาแล้วตอนที่น้องตายเราเอาหมามาเผาที่นี่ ที่นี่มีน้ำไหม
มีนั่นไงติดน้ำแต่ว่าศาลริมน้ำคือศาลไหนไม่รู้
อุ้ยทำไมคนรู้ก็
เราตามกันมานะฮะเราตามพลังกันมาว่าจะมีศาลมีอะไรไหม
อะไร เวลามาถึงที่แล้วอ่ะภาพมันชัดขึ้นปะอยาก
ใช่ใช่แต่อยู่ทิศนี้ ที่สื่อคืออยู่ทิศนี้เราต้องเดินตามไปดูอะแต่ว่าไม่รู้เข้าทางไหน
ไปได้
ลองไปดู
ฉันเห็นท่อน
อันนี้บอกก่อนว่าไม่เคยมาเหมือนกันนะ
อย่าขโมยของวัดนะโฟกมันบาป
<laughs> ตันออกไปไม่ได้ให้อยู่
อันนี้คืออะไรคือไม่
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือเหมือนเจ้าแม่ตะเคียนหรือต้นไทรหรือเจ้าแม่ที่แบบว่าสถิตอยู่ตรงในนี้
ไม่แต่ในหัวเธออะคือมีสารนั้นอยู่จริง
มีศาลใช่ใช่ เราไปดูทางนู้นดีกว่า
โฟกมันมั่วเปล่า
เพราะว่า บริเวณวัดไม่น่ามีแค่นี้ไง
ไว้ใจไม่ได้นะคะ
ไม่น่ามีแค่นี้
เออไม่น่ามีไม่น่ามีแต่เดินไปไม่มี โอ้ถ้าไม่มีนะมึงเทปแรกและเทปสุดท้ายเลยนะปิดเพจแน่มึง เหมือนเอามันมาเสี่ยงเหมือนกันนะ โฟกตรงนั้นมันเป็นสารอะไรหรือเปล่าเวลาเธอสัมผัสได้อะเวลาที่มันใกล้ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบชัดขึ้น
มันก็จะแรงขึ้นเรื่อย
แล้วปวดหัวปะ
ไม่ปวดหัวเพราะมันชินแล้วแต่เมื่อก่อนตอนเพ่งก็จะเหนื่อยแล้วปวดหัวหน่อยเพราะว่าเด็กๆไงก็คือแบบ10 กว่าปีที่แล้วกับ20 ปีที่แล้วคือมันก็ใหม่ๆแล้วก็ยังไม่ชินกับพลังสมมติเมื่อก่อนตอนจะคุยกับผีคุยกับวิญญาณ
อืม แต่ตรงนี้ควบคุม อ่าฮะ
ก็ต้องนั่งสมาธิแล้วคุยคือต้องนิ่งจริงๆแต่พอมาปัจจุบันมัน
เดินอย่างเงี้ยก็คุยได้แล้ว
เหมือน level มันก็เหมือนคุยกับคนปกติมันก็เหมือน level up
เปิดรายการด้วยความผิดหวังหรือเปล่ามึงไปตรงนั้นเอาจริงกูเริ่มแบบว่าวิวว่าวิวข้างหน้ามันว่าวิวอยู่นะโฟแกมันเป็นทางแคบมันเป็นทาง
ไม่รู้
แกฉันไม่ไหวอะไรน่ากลัวนะ กูไม่น่าทำรายการนี้เลยเอาจริงกูว่ากูกลัว โอ้ยที่เผามา อะไร
แต่เหมือนมีอีกอะแต่ตรงนี้ก็ตรงที่ส่วนหนึ่ง
ไม่เอาไม่อยากไปใกล้มัน
อันนี้น่าจะแบบว่าเป็น100 ปีได้อะ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
คิดว่าใช่เพราะเป็นศาลไม้แต่นี้เขาน่าจะทำใหม่ แต่เราจะอยากเดินเข้าไปอีกอะนิดนึงน่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เขาไปสื่อบางๆติดตอนแรกที่บอกว่าเป็นไม้ศาลไม้แต่อันเนี้ยคือมีเจ้าที่และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แรงมากเพราะว่าอันนี้คือน่าจะเป็น100
อืม
กว่าปีแล้วอะต้นเนี้ยนี่ไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่ๆ
แกฉันรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค
เอ้าใจเย็นๆสิต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงไม่โอเคกับเขาแต่หมายถึงว่าความรู้สึกตอนนี้
เข้าใจ เพราะว่ามันสื่อไงพอเรามาถึงปุ๊บแล้วก็สิ่งที่สื่ออะสื่อกับโดยตรงไงเพราะที่มาเนี่ยเพราะตามจิตนิวมาใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บเขาสื่อโดยตรงมันก็จะคนที่รับรู้ได้มันจะรู้สึกอยู่แล้วที่เขามาสื่ออะเป็นไม้ก็คือน่าจะเป็นตรงนี้แหละไม่ใช่ต้นที่เราเห็นข้างในแน่ๆที่บอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีชุดไทยที่อยู่ในวัดอันนั้นคือไม่มีศาลที่สื่อแบบไม่ใช่อันนั้นถึงบอกไงถึงจะอยู่ติดน้ำกว่าแต่ไม่ใช่อันนั้นแต่น่าจะเป็นอันนี้
แก เอาตรงปะ ฉันรู้สึกว่าฉันอึดอัดฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้
ไม่แปลกหรอกเพราะว่าพอเราอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับสิ่งที่เราสื่อพอเรามาถึงแล้วอะเหมือนพลังมันก็จะแน่นเพราะนั่นคือยิ่งผูกนะยิ่งผูกกับผูกสื่อกับตัวเราเพราะเหมือนบางทีจิตเรารับไม่ไหวเขาเรียกเรามาแล้วเราเหมือนไม่ได้สวดมนต์มาไม่ได้อะไรมาไม่ได้พร้อมจะมาพอเราไม่ได้พร้อมจะมาขนาดนั้นไม่ได้เตรียมตัวมาไม่ได้ทำสมาธิมาไม่ได้นั่งสมาธิมาพอเรามาเจออะไรที่มันพลังนี่แหละที่ถามเมื่อกี้ไงตอนแกสื่อปวดหัวหรือเปล่า
เราไปคุยที่อื่นก่อนได้ไหมคือตอนเนี้ยซีเรียสว่าไม่
นั่นแหละ ขอตามมานี่ก่อน
รู้สึกไม่ค่อยโอเคซีเรียสว่ารู้สึกว่าอึดอัดไม่ค่อยโอเค
ใช่ใช่ เนี่ยแหละคือสิ่งที่บอกไงนี่คืออาการที่กำลังที่เคยบอกว่ามาถามว่าตอนที่คุยกับผีหรืออะไรปวดหัวหรือเปล่าที่เมื่อก่อนปวดหัวที่เมื่อก่อนแบบเหนื่อยที่อึดอัดก็เพราะว่าสมาธิเรายังไม่ถึงความเป็นเด็กเรายังทำสมาธิไม่ถึงเราเพิ่งเริ่มมาเป็นร่างเริ่มมาเป็นหมอดูเริ่มมาทางนี้ใช่ไหมพอเวลานานเข้าเหมือนสมาธิเราสูงขึ้นวุฒิภาวะสมาธิสภาวะจิตเราสูงขึ้นก็จะไม่เป็นไร
แป๊บนึงเอาตรงรู้สึกไม่ comfort ที่จะเดินไปรู้สึกไม่อยากไปอ่ะ
งั้นอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเองจะได้รู้ว่ามีป่ะ
เออ ไม่อยากไป
งั้นใครอยู่เป็นเพื่อนอยู่คน
ไม่อยากไปแบบจริงๆอะไม่รู้นิวไม่โอเค
ตัวเขาอะ ตัวพี่นิวเนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบว่าเป็นคนที่มาทางการแสดงแล้วก็ครอบเศียรพ่อแก่มามีครูบาอาจารย์มาเพราะงั้นตัวเขาก็จะสัมผัสได้บางๆอยู่แล้วแต่พอเขามาเจอเขาก็มีอาการต้านเพราะว่าความกลัวความจิตเขาอะพอเจออะไรวิญญาณที่มาสื่อเขาโดยตรงอะอาการเขาออกไม่แปลกเลย
ไม่โอเค เรารู้สึกยาว คือตอนนี้ความรู้สึกของนิวรู้สึกว่านิว ไม่ได้สบายใจที่จะเดินเข้าไปมันอึดอัดมันอึมันไม่โอเคเหมือนเราเข้าไปในที่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราแล้วพอโฟค่ะยิ่งเข้าไปในซอยนิวรู้สึกว่าแบบนิวอยากเดินออกมาแต่ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไร นะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตัวเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ตอนนี้โฟไปถึงไหนแล้วอย่าโกรธหนูนะอย่าโกรธหนูนะหนูพูดจริงอย่าโกรธหนูหนูแค่รู้สึกอึดอัด
พี่ขอโทษนะครับตรงด้านนี้มันมีศาลอะไรอยู่อีกไหมฮะ
ศาล
พวกศาลอะไรพวกศาลเพียงตาหรือศาล
ไม่มีครับ
เจ้าที่หรือศาลอะไรตรงนั้นที่เดียวเหรอฮะ
ที่เดียวต้นไทรใหญ่นั่นแหละ
แล้วด้านริมน้ำอ่ะ
ไม่มีครับมีตรงนั้นแหละสองอันต้นใหญ่เลยกับต้นนู้นแหละ
คุณครับ อ๋อคือต้นที่ผ่านมาใช่ไหมเคยมีศาลป่ะ
ใช่ ต้นใหญ่กับต้นนู้นแหละ
มันเคยมีศาลเหรอครับ
ก็มีศาลอยู่ไง
อ๋อเหรอ
ไม่เห็นเหรอต้นก็เริ่ม
ไม่เห็นอ๋อไม่แล้วต้นนี้ต้นนี้ไม่มีใช่ไหม
ต้นนี้ แล้วไง
อ๋อแต่เคยมี
ที่ออกไปแล้ว
อ๋อขอบคุณครับเป็นศาลไม้ป่ะฮะหรือศาลอะไร
ไม้ศาลไม้
อ๋อเหรอ อ๋อขอบคุณครับ confirm ฮะเมื่อก่อนเป็นศาลไม้
แล้วทำไมเขาถึงอยากให้พี่นิวมาไหว้ที่นี่
คงมีอะไรพันกันที่แบบเป็นจิตแถวนี้ไงเพราะเราเริ่มจากตรงศาลพระศิวะเมื่อกี้นี้ละแวกนี้ที่สื่อติดมาสื่อกับพี่นิวได้แรงที่สุดคือตรงนี้ไงเพราะมวลพลังมันอยู่แถวๆนี้ละแวกนี้ทั้งหมดที่บอกว่าที่ผมบอกว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งแน่ๆตรงนี้เขาเพิ่งเอาศาลออกไปนะครับ ตรงนี้ เอ้าทำไมนี่กูเมื่อกี้ไม่เห็นวะเมื่อกี้ไม่เห็นจริงไม่เห็นศาลที่ล้มอยู่จริงนี่คือศาลไม้ที่ล้มอยู่เขาบอกเพิ่งเอาออกไปเพิ่งถอนไปซึ่งเมื่อก่อนมีศาลยานยังอยู่แต่ก็ว่าตรงนั้นรวมได้ไม่เป็นไรนี่คือศาล ที่บอกนะครับที่ว่าเราสื่อได้ คือรู้สึกว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่เคยเดินเข้ามาตรงนี้ไม่เคยมาตรงนี้เลยไม่เคยมาที่นี่เลยที่ผมพูดในรถก่อนมาว่าเป็นเหมือนศาลไม้ประมาณศาลไม้ได้คำตอบแล้วครับว่าเมื่อก่อนเคยเป็นศาลไม้ ก่อนจะเพิ่มเหล็กเพิ่มอะไรเข้าไป
ไม่แล้วที่ต้องมาตรงเนี้ยเพราะอะไรคนที่เธอสื่อได้เขาไม่ได้โกรธอะไรฉันใช่ไหม
ไม่ได้โกรธก็จากที่บอกตั้งแต่ก่อนมาถึงแล้วว่าจริงๆแล้วที่มาสื่อพูดไปแล้วตั้งแต่แรกว่าไม่ได้ชั้นเทวดาน่าจะเป็นชั้นลูกเทวดาลูกเทวดาคืออะไรคำว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็คือวิญญาณนั่นแหละแต่ว่าวิญญาณที่มีกุศลเยอะที่มีคนกราบไหว้เยอะสถิตเป็นนางตะเคียนสถิตเป็นอะไรอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งจิตตอนเนี้ยมันเหมือนดวงตอนเนี้ยสภาวะดวงหรือจิตตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเชื่อมกับเขาได้พอดีเหมือนช่วงไหนสื่ออะไรได้มันคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่บุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ว่าความสมัครใจแต่นี่เราสื่อให้ถึงที่ว่าสิ่งที่เขาเรียกมา
แต่ เราแค่กลัวเขาจะโกรธหรือไม่เข้าใจหรือเปล่า
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธแต่เมื่อกี้บอกคำตอบก่อนอย่างที่เห็นภาพตามเข้าไปอ่ะคือไปถามชาวบ้านแล้วก็คืออันเนี้ยเคยเป็นศาลไม้มาก่อนจริง
สารอันไหนที่ใช่ที่โฟกเห็น
รวมกันคือมวลรวมกันเพราะที่บอกแล้วมาสื่อตรงนี้ก็คือใช่แต่ว่าน่าจะมีมากกว่านี้ก็เลยเดินเข้าไปดูเฉย
อันนี้ เอาจริงตอนนี้ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ยังไม่โอเค
ไม่เป็นไรมันไม่แปลกเพราะอยู่ใกล้เทปนี้ก็ประมาณนี้คือเรามาให้ดูก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราสื่อมาเจอจนมา
เอาจริงรายการนี้กูยังทำต่อได้ไหม
ได้ดี
กูไม่โอเคอะ
เราต้องอย่ากลัวดิ
ไปออกไปจากตรงนี้เถอะ
โอเคเดี๋ยวก็จะดีขึ้นไม่มีอะไร
อ่ะเปิดเทปแรกแล้วปิดเลยนะ
แสดงว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่เขาสื่อมาจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเขาสื่อมาตั้งแต่แรกอะพอมาถึงจะเป็นอาการอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาพยายามมา contact กับพี่นิวจริงๆแล้วทำให้รู้สึกอึดอัดเหมือนจะเข้าร่างอะแต่เขาไม่ได้จะเข้า หมายถึงเวลาวิญญาณมาสื่ออะ
ยิ่งพูดยิ่งไม่สบายใจ
ถ้าคน ถ้าคนที่เป็นร่างหรือคนที่เป็นหมอดูอย่างเงี้ย
เข้าใจพี่ป่ะมึงเข้าใจป่ะ
คนที่เป็นร่างหรือคนที่เป็นหมอดูอย่างเงี้ยพอมันชินกับพลังชินกับทุกอย่างพอวันหนึ่งที่มันมาสื่อมันก็คือเรื่องปกติแล้วไม่ได้เป็นไรแล้วแต่คนที่ไม่เคยอ่ะคนที่เหมือนแบบว่าเขาพยายามมา contact อ่ะก็จะมีอาการหน่อยๆเพราะว่าเทปนี้เราสื่อเขาตรงๆว่าเขาต้องมาไหว้ที่ไหนไงพอเขามาถึงที่แล้วเหมือนเจ้าภาพพอระหว่างที่เขาติดต่อ
ฉันไม่รับงานเจ้าภาพแล้ว
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มีอาการเรื่องปกติครับเดี๋ยวก็หายไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ดีไม่ต้องกังวล
จบ
ถามก่อนว่าเคยมีข้อมูลหนึ่งที่เมื่อกี้พี่นิวเคยบอกว่าตอนที่หมาเสียชีวิตมาเผาที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ก็ตรงนั้นนะเมื่อกี้เห็นแวบๆคือเป็น
ใช่ใช่
ก็คือตรงนั้นถูกปะ
โอ้นี่ไงที่เผาหมา
อันนี้บอกก่อนนะผมไม่เคยมาตรงนั้นเลยแต่ว่าตอนที่มาเผาเนี่ยได้พูดอะไรหรือได้บอกว่าขออะไรหรือได้ไปพูดอะไรเล่นๆหรือแบบว่ามาขอพรหรือว่าไปไหว้อะไรหรือว่าไปคิดอะไรตรงนั้นป่ะว่าอยู่แถวนี้หรือขอ หรือมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย แล้วพอเผาเสร็จกระดูกไว้ไหนอะ
ลอยอังคาร
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
ลอยที่ไหน
แถวๆนี้แหละที่วัดเป็นคน
แถวๆนี้ใช่ไหม แถวๆนี้ด้วยใช่ไหม
ที่วัดเขามีบริการ
แล้วไปตอนลอยไปด้วยป่ะไม่ได้ไปใช่ไหม
ไปวันรุ่งขึ้นเผาตอน
แต่แถวนี้ถูกไหม
ใช่
นั่นน่าจะใช่เอาจริงๆไหม อันนี้คือความเชื่อนะตัววิญญาณหรือเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือลูกเทวดาที่เนี่ยเขาไม่ได้สื่อผ่านผมเข้ามาเพื่อที่จะเรียกพี่นิวมาไหว้หรือมาให้พรแต่เขาสื่อมาเพื่อช่วยชื่ออะไรนะ
จูเนียร์เหรอ
ใช่ เพราะมันเหมือนเขายังเป็นติดบ่วงห่วงอะไรสักอย่างที่เราไปพูดอะไรก่อนตอนที่เขามาเผาเขาหรืออะไรสักอย่างเหมือนคล้ายๆว่าเขาเลยไม่ไปเกิดคล้ายๆว่าเหมือนแบบเหมือนรอยัง อะไรอาวรณ์หรืออยากให้อยู่กันต่อเขาเลยเหมือนสื่อเป็นตัวสื่อกลางเชื่อมมาถึงให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงเนี้ยเพื่อให้มาบอกว่าเขายังอยู่นะ อันนี้คือคดีพลิกจริงๆเพราะเป็นชั้นสัตว์เดรัจฉานเขาจะพลังไม่พอจะมาสื่อขนาดนั้นที่แบบว่าเป็นหมาอย่างเงี้ยเขาจะพลังไม่ได้พอที่มาสื่อตรงๆแล้วจะทำให้เข้าใจได้ว่าเขาต้องการพูดอะไร
คือตอนนั้นอ่ะ
เขาเลยผ่านมาอีกทอด
ก่อนที่เขาจะเผาจูเนียร์เราอ่ะจำได้ว่าเราอ่ะเดินเข้าไปกอดจูเนียร์เว้ยจูเนียร์เป็นพุดเดิ้ลทอยสีดำ แล้วเราอ่ะก็ไปหอมแก้มเขา
แล้วพูดว่า
แล้วเราก็พูดกับเขา ว่าแบบ มันก็คือการบอกรักจูเนียร์ รักจูเนียร์มาก เหมือนแบบขอโทษที่ดูแลเขาได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นเราแบบไปปฏิบัติธรรมแล้วเราก็เอาเขาไปฝากไว้ในสถานที่ที่เราไว้ใจว่าเขาจะดูแลมาเราได้ดีแต่ว่าเขาดันดูแลไม่ดีแล้วมันทำให้จูเนียร์ปอดบวมไม่สบายแล้วก็เสียอะไร เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอะโทษตัวเองเว้ยที่เอาเขาไปไว้ตรงนั้นเลย
อ่
แต่เราก็บอกเขานะว่าแบบตอนนี้แบบจูเนียร์ไม่ทุกข์ไม่ทรมานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพูดไปกอดไปร้องไห้ไปอะแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำให้แบบจูเนียร์ไปไหนไม่ได้หรือเปล่าแต่ก็จำคำพูดที่ตัวเองพูดไม่ได้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเราไปพูดอะไรที่ทำให้แบบมันไม่ปล่อยเขาไปหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ได้ฝันอะไรที่ไม่ดีถึงเขานะตั้งแต่ที่เขาเสียอะไรเงี้ยแต่เคยนึกถึงบ้าง
ก็ ไม่ได้บอกไม่ดีแต่ว่านั่นแหละไม่เป็นไรก็คือเขาก็ยังเหมือนมีห่วงอยู่มีอะไรอาวรณ์อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องที่นี่ก็ได้ว่างๆก็ไปทำบุญแล้วก็ส่งไปถึงเขาแล้วบอกว่าให้เขาไปสู่สุคติเถอะ
ถ้าเราทำบุญให้เขาที่นี่ได้ไหม
ไม่ต้องกลัว ได้แต่ต้องกรวดน้ำตอนกรวดน้ำก็บอกว่ากรวดเขาโดยตรงเลยนึกถึงเขาแล้วกรวดเขาแล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรอีกให้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีภพภูมิที่สูงขึ้นขอให้หมดห่วงตัดกรรมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปความสุขของเราคืออยากให้เขาไปถึงภพภูมิที่ดีให้เขาไปเกิดให้เขาไปได้เดินในสิ่งดีๆแค่นั้น
ต้องทำบุญด้วยแหละ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลย
เราไปถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้นะ
เราไปตอนนี้เลยได้ไหม
ได้หรือไม่ก็ไปหยอดตู้หรือว่าอะไรก็ได้แล้วก็ไปหาน้ำขวดหรือน้ำขวดได้เลย
ถ้าเขาได้รับแกจะรู้ป่าวว่าเขา
รู้จะเช็คไงรู้ไหมเช็คโดยการที่เดินกลับไปอีกทีแล้วจะไม่เป็นไรเชื่อไหมเพราะเมื่อกี้ที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะเขาพยายามกดเราทำให้เรารับรู้ให้ได้ว่านึกถึงเรื่องนี้ให้ได้พยายามให้อึดอัดให้รู้สึกได้ว่าเขาพยายามจะสื่อกับเราแต่ที่เป็นมากๆอ่ะเพราะว่าจูเนียร์นั่นแหละเป็นคนสื่อเข้ามาทำให้รู้สึกแบบว่าไม่โอเคอยากจะร้องไห้
งั้นทำบุญแต่ไม่กลับไปเช็ค
ก็ได้แต่ถ้าลองทำบุญแล้วกรวดน้ำแล้วอาจจะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อาจจะไม่รู้สึกต่อต้านการเดินเข้าไปแล้วก็ได้ลองดูก่อนเขียนชื่อ ลงไปจะมีเขียนว่าเนี่ยอุทิศให้ใครอะไรอุทิศให้ อะไรว่าไป ตอนนี้พิธีกรเราอีกคนนึงติดหลุดไปแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นว่าสุดท้ายแล้วก็คดีพลิกนิดหน่อยแต่ว่านี่คือจิตPS ไงนี่คือรายการของเราที่เราต้องคุยทุกอย่างว่าอะไรเป็นอะไรเพื่ออะไรจนจบที่สื่อเพราะอะไรอะไรทุกอย่างต้องมีคำตอบหมดนะครับนี่เป็น EP แรกนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอเจอกันใน EP ต่อไปเพราะว่าระหว่างที่เราคุยอยู่ตอนนี้ก็มีอะไรบางอย่างสื่อมาหาผมเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวกับฉันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเป็นว่าทุกคนก็ไปกด subscribe ช่อง Baanchan Production ไว้แล้วกันนะคะแล้วมันจะมีอะไรมาให้ดูอีกก็รอดูนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
เรารอดูใน EP ต่อไปดีกว่าแล้วที่สื่อมาแรงกว่านี้อีก
ถอนตัวบาย
เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบาย EP ต่อไปเจอกันอย่าลืมติดตาม